สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผมวันนี้ พบกับวิทยามหาปอนเส้นเก่าไอ้
ใช่ ตอนนั้นพี่เจนนี่ถามว่า
สาวแสบ
sorry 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 เหยียบได้ป่ะนี่
น้ำตาลได้มาไหมก็บอกว่าน้ำตาลไม่ได้มา
พี่กรณ์ดู ถอดรองเท้า
เหยียบได้ใช่ไหม
อะไรนะก็อ่านให้ฟังแล้วน้ำตาลไม่ได้ไป
พบกับมหาปอนเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
ไม่ บอก
ไล่สดน้ำกันแบบหลายเครื่องเลยล่ะ
เมื่อกี้น่ะเน็ตหนูหลุดนะคนออกไปตั้งเยอะ
ไม่เป็นไร
ไม่แต่อันนี้ได้ยินจริงๆแล้วเพื่อนถามว่าเพื่อนพูดบอกว่า
แต่ดีแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวมาดูความไร้สาระของหนูเลย
น้องน้ำตาลติดธุระเลยไม่ได้มา สัก
มุกดาหารนัดเจอ
พี่ว่าเพื่อนน่าจะจำความเพื่อนได้
อ๋อใครอยู่มุกดาหารมาเจอกันได้มาจอยกันได้นะคะ เด็กๆไม่ได้มาค่ะ
แม่ว่ายังไงครับ
ผมเป็นผู้ซินจังกับสีไหลอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไม่รู้แต่แกถ่ายคลิปลง
แฟนครับไปเบิ่งน้องสีต้มเบิดแล้วแสต้ม
ไอ้กล่องไปเจอกันอยู่อันมุกค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับตอนนี้เฮากับ
ใช่ค่ะอยู่อำเภอโพนทองค่ะ
กำลังนั่งรถไปงานครับ พี่น้องมุกดาหารเจอกันเด้อเดินทางปลอดภัยด้วยลูกโชคดีขอบคุณครับกล้องกะสิอยากสั้นๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ทางด้านหลังกะสิเป็นทีมแดนเซอร์ทีม แดนชายทั้งข้างทั้งนี้น้องสแตม
เอา ไล่ทุกคนแหม
ข้างทางนี้เป็นพี่เจนนี่ซีโฟซึ่งตอนนี้พี่เขากำลังแกะเพลงอยู่นะครับ
น้องน้ำตาลไม่ได้มาค่ะ
น้องน้ำตาลไม่ได้มาอยู่ไม่
ดูข่าวดูข่าวดูข่าว
เสพข่าวค่ะช่วงนี้
เสพข่าว
อันนั้นแน่
เมื่อไหร่จะมาตะวันแดงโคราชฉะนั้นเราต้องบอกให้ตะวันแดงโคราชจ้าง
จ้างค่ะจ้าง
แก้นั้นให้หน่อย
แก้อะไร
แก้ข่าวให้น้องน้ำตาลหน่อยน้องน้ำตาลไม่ได้ติดธุระน้องน้ำตาลอายุไม่ถึง
น้องน้ำตาลไม่ได้ติดธุระนะคะน้องน้ำตาลอายุไม่ถึงนะพี่
น้องน้ำตาลอายุไม่ถึง
ชอบเวลาน้องแต่งหน้าขึ้นเวทีสวยมากๆมีเสน่ห์มากขอบคุณค่ะ
เพราะว่า แม่ว่า
นั่นละพี่น้องก่อนสิไปหนามาหลังเฮากะสิพบปะพูดคุยกันสะก่อน
แมนค่ะ
พ่อได้เป็นยากกะใสสินเพื่อว่าให้เฮาบ่เคอะบ่เขิน เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะทุกคนคร
แล้วก็บอักดีเนาะไอ้ปอน
บ เพื่อเป็นการ ทักทายพี่ทักทายน้องเบิดสุผู้สุคนสะก่อน
บอกแบบว่ามีเสน่ห์เอาเต็มที่เลยลูกวันนี้สู้ๆขอบคุณค่ะ
มีเสน่ห์แต่ป้าน่ะก็ยังบ่มีไผมักอยู่
วัดสะพานศรี
เอาลูกเอา
ส่งลูกไปไง
ถ้าเด็กๆเปิดเทอมโตเกียวคงเหงาแน่ๆแมนค่ะ
งานไอ้นิว
เดินทางปลอดภัยครับ
รอมาตะวันแดงโคราช <laughs> ไม่ใช่คนเดียวกันหรอพี่บอล
เว้าบ่ชัดอภัยด้วยคำบ่สวยอภัยแน่เด้อมื้อนี้นี่
จ้างเด้อค่ะ
ไม่รู้ผมอยู่เพชรส่งไปแล้ว
โคศกกะสิอยากเจ็บแขวเนี่ยเพราะว่าไปใส่แขวมาใหม่
เออ
มันตึงเนาะพี่ปอนเวลาไปเปลี่ยนอย่าง
มันตึง แล้วทีนี้ หมอดึงแขวให้ไหมเมื่อวานนี่ก็ได้ปวดขั้นเศร้าอยู่นี่
ความเป็นกันเองและไม่ถือตัวของเราจะมีเสน่ห์และขอบคุณค่ะ
ครูไม่ได้ไปหรือมาหาปอนไปครับแต่ว่า
ไปค่ะแต่ว่าเอารถไปเอง
ครูชินจังเอารถไปเอง เพิ่นเอารถส่วนตัวไปเองเพราะว่าเพิ่นมีงานรับเชิญนะครับ อีกมือนึงก็เลยเสียได้เที่ยวรถไปรถมาจังเสียนะ
แต่ว่าเมื่อยได้เห็นแล้วสิ
มีใครไปบ้างเด็กไปไหมวันนี้มีแต่เซตผู้ใหญ่
หนูก็เป็นเด็กค่ะ
อันมีกล้องวายุ น้องสแตมพี่เจนนี่ซีโฟ
ต่อไปแบบวันนี้
และวิทยามหาปอนตัวน้อยๆคนนี้
เออแต่มันตัวหน่อยแห้งอะ
ทานยาแก้ปวดครับผมจังวาอยู่สิหายาแก้ปวดอยู่ใส่
ชอบทุกคนไม่อยู่อำเภอกุชินารายโอเคค่ะมีโอกาสมาเจอกัน
แล้วถ้าทานยาแก้ปวดนี่มันทำให้เราหายปวดใจได้หรือเปล่านะ
เก่งมากค่ะคนสวยขอบคุณค่ะ
ถ้าสิไปทางตัดไม้เลยเด้เนาะพี่
แม่นเลย
ตันใหม่คือคนทองเหรอ
ไม่ได้พาจอดถ่ายรูปอยู่เขาผู้เขาขา
สาไข่อันเจ้ากะทาฮับข่อยอยู่เสียงยื่นสักกะแล้วมื้อนี้ ข่อย
อีหลี
สิมาอีดีหยังเพื่อหลังอนัดกันเพื่อหลังกระทักบอก
ก็ไปพอ เอาห นูก็อยู่หนูไม่รู้ไงว่าจะไปเส้นไหน
ข่อยสิเอารถจอดไว้เสียงยื่นมันจังบ่ได้เข้าไปในขอนแก่นเนาะ
หนูว่ามันถ้าผ่านบัวขาวเส้นบัวขาวนะ
ไล่ให้เบิ่งฟรีบ่จ้าฟรีครับมื้อนี้ไล่สดฟรีเด้
อยู่โพนทองค่ะอยู่พี่อยู่โพนทอง
อ ส่วนผมอยู่พ้นเงิน
ผู้ชินจักก็กำลังไลฟ์มาสิ
มหาปอนอยู่ศรีสะเกษอำเภออะไรอำเภอยังสมอยมาแล้วครูซินจังต้องไล่แน่นอนเพราะว่าหยอดบ่หยอดใช้เข้าบ่ขึ้น
เดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆขอบคุณค่ะ
เปอร์เซ็นต์เพิ่นนอน
FC จังหวัดเชียงรายเห็นไหม ที่หนูต้องพูดภาษากลาง เพราะว่า
พี่น้องก็เลย
FC อยู่หลายจังหวัดนะคะพี่
อันนี้ก็พี่น้องก็เลยอันบ่รู้ว่าสิเบิ่งซ่องไผข่อยก็ถึงว่าอยู่
ออกไปออกมากกันเลยค่ะ
ข่อยก็ถึงว่าอยู่ว่าเวลาไล่ไทเฮาทีละคนสันดอก ไปแสดงไหนเนาะมุกดาหารครับมุกดาหาร
น้องปอนน่ารัก
ขอบคุณครับ เอากล้องน้องสเต็มคือสดใสดิ
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่ากล้องหนูอ่ะกล้องสดมันก็รอดสด
อันนี้นี่สดบ่นี่ คือสด นี่เห็นบ่นี่ หน้าสดข่อยกระหลอดอยู่ได้ล่ะ
เห็นไหมก็หนูก็บอกแล้ว สวัสดีค่ะเมื่อไหร่มาจันทบุรีบ้างนะ
ชมอยู่เกาหลีอันยอง
อาเซเยอ
สวัสดีครับ ชิงฉับออนทัวร์เดินทางปลอดภัยทุกคน
FC นอร์เวย์สวัสดีค่ะ FC ขอนแก่น FC สุพรรณ
ชิงฉับออนทัวร์
รอดูที่ชลบุรีจ้าโอเคค่ะ
ครูไลฟ์สดกินข้าวกับคุณพ่ออยู่โอ้ครูซินจังคนกินข้าวบ่เราข่อยกับว่าขั้นได้กินข้าวเลย
หนูก็ยังหนูว่าสิเอาไข่มดแดงหนูเอาไข่มดแดงมาแม่แล้วนวลให้เพิ่นก่อยให้หนูหัวตะบริกินว่าค่ะ
สวัสดีจากเกาหลีเช่นกันอันยอง อันที่สอง
เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนขอให้ได้มาลัยเงินสดปังๆนะคะทุกคนในโตเกียว
ต้องเรียกน้องมาหาหน้าใสกิ๊กเลยค่ะ
FC ลำพูน เส้นสี่เลนขอนแก่นมุกดาหารใกล้แม่นบ่ค่ะ
มาหาปอนให้น้องแดนเซอร์ทักทาย FC หน่อยจ้า
ทั้งสดใสทั้งน่ารักว่าแม่มหากร
แดนเซอร์ทักทาย FC หน่อยนะครับนี่แดนเซอร์ทั้ง4คนนะครับ
ใช่วันนี้เราเปิดตัวแดน
แดนเซอร์หก
พี่
เซอร์ใหม่นะคะ
คนนะฮะแดนเซอร์หก
หาแดนเซอร์หัวบ่
ใช่แล้วครับแดนเซอร์หกคน
อ้าวเจน้ำเราไปเหรอ
เลิศ FC อยุธยาคร
เดี๋ยวัไทเฮากะสิให้แดนเซอร์เฮาได้พักผ่อนนะครับเพราะว่า
บ
เมื่อเรื่องนี้เพิ่นสิได้ใส่พลังงานหลาย แม่ชมอยู่ไต้หวัน
ถ้าต้องเอาแดนเซอร์ลงหลายๆได้ว่ามันเคยมาบกหลาย
FC แดนเซอร์เยอะมากนะ
ชอบโตเกียวมิวสิกทุกคนเลยค่ะครับผมขอบคุณครับ
FC แดนเซอร์น่ะเยอะมากๆมีแต่คนเลิศเลิศ
รัก
แดนก็ได้แม่นค่ะ
น้ อยๆแต่ขอให้รักนานๆชื่นใจเห็นหน้าแล้วมาสั่งว่าเถอะ หมู่เจ้าสื่นใจที่ได้เห็นหน้าแดนเซอร์แม่นบ่
แดน แดนเซอร์น่ะคือแบบว่าอยู่งานนักร้อง
คืนนี้มีนักร้องใครบ้างที่ผับมีเจนพี่เจนนี่ซีโฟ น้องสแตมละกะก้องว่ายุวิทยามหาป้อนคู่ชินจังละกะสร้างอ้ามสร้างน้ำ
เออเออเออ
แดนเซอร์อีก4คนไอ้ทอมมี่คนขับรถ
เลิศ
ขอบคุณครับที่เอ่ยชื่อผม
FC ปทุมธานีสวัสดีด้วยนะครับ FC จากปทุมธานี USA Hello how are you today United States of America
เออ
สวัสดีมหาปอนแดนเซอร์คือหล่อแท้ จังว่าอยู่พี่น้อง จังน้อยข่อยกะสิไปเป็นแดนเซอร์อยู่ดอกห้าเทือข่อยรอ แต่ว่าข่อยเต้นบ่เป็นเด้ ตั้งแต่เกิดได้ไงมานี่บ่เคยเต้นจักเทื่อว่าซั่น อีหยังทางนี้คือมิด
เอาหนูก็ให้เพื่อนฟังไงบอกไง
เอาโอ้ยตีกินตัวนี้บ่ได้เว้าบ่ได้จ้าเฮาเว้าเข้ากล้องเพิ่นนำเนาะ
บ้านฮักแดนเซอร์ต้องมาแล้วค่ะจริง
พี่น้องอย่าลืมบ้านฮักสร้างแต่งหน้าสร้างทำผมเนี่ยเด้อบ้านฮักช่างแต่งหน้าช่างทำผ่ม
ใช บ้านฮักไออาร์มช่างแต่งหน้าโตเกียวมิวสิกบ้านฮักพี่น้ำช่างแต่งหน้าช่างทำผมโตเกียวมิวสิกนะคะ
แมน เพราะว่าช่างแต่งหน้านี่เป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ใช่ใช
เป็น่ผู้เหตุให้ศิลปินเฮารอสวย เบิดสุคนสร้างแต่งหน้าเพิ่นจึงมีความสำคัญฝากพี่ฝากน้อง
น้องน้ำตาลอายุไม่ถึงนะคะ
ตั้ง ฝากติดตามสร้างแต่งหน้าเฮาแน่เด้อ
น้องน้ำตาลมาแล้วน้องน้ำตาลมาแล้วสวัสดีน้องน้ำตาลนะคะ
ช่างอาร์มนะครับช่างแต่งหน้า
ครับ
ช่างอาร์มแล้วก็ช่างน้ำซึ่งสองคนนี้เพิ่นได้รับความลำบากอย่างหนึ่งพี่น้องอยู่แอปอยู่ออฟฟิศเพิ่นบ่มีแอร์
ไก่ส้นกันแมนค่ะ
อันนี้มันงานไหนดี
อยู่เหนือเหมือนกันจริงค่ะพูดภาษากลางผสมภาษา กันไปน่ารักทุกคน
ที่นั่งเดิมทุกที่เลยไหมครับผม
โอเคใช่ค่ะคือ FC น่ะมีอยู่ทุกจังหวัดพี่น้องแล้วทีนี้คือ้
เฮ ยย่องข่อยว่ารอ Hello hello
และทีนี้
น้องน้ำตาลลอง
บางคนเพิ่นกะฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องสิแม่ค่ะ
สวัสดีครับน้องปอนสวัสดีพี่ มามานามิด้วยนะครับ พี่ FC มาหาปอนตัวยง ขอบคุณครับคุณพี่ โตเกียวเลือดมีแต่คนน่ารักครับผมครับผม
สวัสดีจ้าน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะ
จากคน
โอ้ยของหนูมันล้นแล้ว เขาไปดูพี่ปอน
คือรถ บ่เป็นหยัง บ่เคยเต้นดอก
ว่าไงปอนกับเห็นหนูเพื่อเก่า
เต้นดีคัก ผมเป็นคนที่เต้นบ่เป็นเด้อพี่น้อง บ้านฮักแดนเซอร์ต้องมาเจ้า พี่เดือบ้านฮักแดนเซอร์มีแล้วบ้านฮักสร้างแต่งหน้าก็ต้องมีเด้
มีแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องบ้านฮักโซเฟอร์
บ้านทำคนขับรถ
บ้านฮักโซเฟอร์นี่ เฮานี่จะต้อง ให้เอ็มร้อยและสปอนเซอร์ได้คาสันโซเฟอร์เฮาสิ บ่มีพลังงานและ energy ในการขับรถ
และกาแฟ
มหาปอนก็ติดให้ พี่น้อง อย่าว่าสั้นว่าซี่เถอะ
อยากนอนค่ะ
ตั้งแต่ห้องข่อยยังบ่มีแอร์ สิให้ข่อยไปติดให้แดนเซอร์จังได มาไล่ข่อย
บอกว่าพี่ห้องไปก่อน
ว่าข่อยมีหม่องสิงสถิตไป แล้วข้างนั้นสิให้มาหาปอนติดให้ขอส่งไม่ต่อให้น้องสเต็มได้บ่น้องสเต็มได้มาไล่หลายกว่า
โอ้ยห้องหนูก็ยังไม่มีแอร์เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย
จริงห้องหนูยังไม่มีแอร์
โคตรโพ่
ยังไม่มีแอร์ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยในห้อง
มาหาปอนหล่อจ้า
สวัสดีพี่เบนซ์ค่ะ
น้องเจนนี่มาไหมมาครับพี่เจนนี่กำลังซ้อมเพลงอยู่ครับผมเปิดอันนี้ มีทุกบ้าน
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่นแน่
คอมเมนต์มาเว้าจ้าเว้า
แมนค่ะ
พ่อได้เว้าได้จ้าพี่น้องเอ้ย
พูดคุยได้พ่อได้หัวได้หยอกได้หยัง
ท่านบ่เว้ากับบ่ได้มวน สวัสดีชินโนสุเกะ
แม่เราว่าสวัสดีแม่ขวัญค่ะ
เดินทางปลอดภัยอย่าตีกัน
หนูไม่เคยตีกันนะกับพี่ปอนอะใครบอก
น้องสแตมนี่ชอบใส่ร้ายมาหาปอนครับพี่น้อง
หนูไม่เคยหนูไม่ได้เป็นคน อ้าว
รถตู้เช่าหรือรถตู้ผู้ใหญ่บ้านรถตู้เช่าครับแต่ว่าไอ้เราไปนำสู่งานเลย
เจอกันจ้าเจอกันค่ะ วันนี้นะคะใครอยู่ใกล้ๆตะวันแดงมุกดาหารนะคะมาให้กำลังใจใหญ่นะคะ
รถตู้ อันนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าเราไปนำสู่งานเพราะว่า เราเป็น โซเฟอร์เฮานี่สิมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือโซเฟอร์เฮาเป็นคนเป็นโซเฟอร์ที่ร้องล่ำได้นิดหน่อย
ใช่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 
เจอกันชลบุรีเจอกันค่ะ หนูก็มีหมองต่างกล่อง
บ่แม่น ว่าเว้าโพดเด้ โซ่เฟื่อนี่เป็นหมอลำเลยพี่น้อง ทอมมี่พรสวรรค์กรวีบ่พี่
เพื่อ
ทอมมี่
สวยแล้ว ลืมมาเลยไม่ลืมมันกล่องเครื่องแต่งหน้า
เรียบร้อยไม่เป็นไรพี่
ในรถ ไม่แต่งหน้าให้หน่อย
ปังปอนแนะนำช่างแต่งหน้าช่างแต่ง
โอ้คนน้อยๆเอง
ตอนนี้สร้างแต่งหน้า
วันนี้
โอเค
เฮา
ได้
เพิ่นกำลังพักผ่อนอยู่พี่น้อง
กี่กิโลคะขอนแก่นไปมุกดาหาร
สวัสดีครับลูกบอลสวัสดีครับสวัสดีครับ
200กว่า
เท่าไหร่นะคะพี่ทอง
200 กว่า
200
200 กว่ากิโลค่ะ
ขนมคือเป็นตาเสียบแท้
ใช่ค่ะห้องหนูว่างเปล่าแอร์ก็ยังไม่มีตู้โต๊ะเตียงก็ยังไม่มีจักอันจักแนว
ไปใส่กันครับมื้อนี้ไปมุกดาหาร
ที่บัวไทย เสื้อพื้นม้วนใบลง
ใช่เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูว่าเสือเดี๋ยวหนูจะถ่ายแล้วเล่าตากผ้าก็ยังไม่มีหนูแขวนเสื้อผ้าย้วน
ขอบคุณดาว 45 ดวงนะครับป้าดขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูแขวนเสื้อผ้าย้วน เล่าหน้าต่างพี่น้อง
วันนี้น้องน้ำตาลไม่ได้มาเพราะว่าน้องน้ำตาล อายุไม่ถึง Hello จ้า How are you How are you everyone I'm good I'm fine I'm feel good I'm going we going to ตะวันแดงมุกดาหาร today we have show
ชลบุรีแสดงที่ไหนคะพี่ปอน เอา FC ถาม
จังว่าอยู่
หนูยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชลบุรีเมื่อไหร่วะ วันที่ 5
เดินทาง
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเล่นทะเลด้วย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ไหมวันที่ 5ใช่ไหม
เลย
พ่อบอก
ค่อยๆเติบโตครับผมพี่น้อง
7
เอาแล้วใครจะแต่งหน้าให้
เดินทางปลอดภัยลูกๆวันโตเกียวมิวสิค
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แซมไหม
ไม่แน่ใจ
ผู้ใด
ใครจะแต่งหน้าให้เหรอพี่อาร์มไม่ได้ไป
น่าจะได้แต่งน่าจะได้แต่งเอง
เฮ้ยหนูมาสีแดง
เฮ้ยเตียงเองเจ้าสิให้ข่อยเตียงเป็นละครลิงบ่
เขาไม่ได้ไปด้วยไหม
คันข่อยเตียงมันก็เป็นละครลิงหน่อยแล้วเตียง
มีพลังงานบางอย่างมาอยู่ข้างหลังน้องสแตม
นาคือใสแท้นี่แหละครับพี่น้อง
เราเจอที่สวีเดนได้เลยค่ะ ใช่ค่ะจะไปตลาดนัดนินจา
เบิ่ง ไอ้ท่อม เขาว่าเบิ่งหน้าโซ่เฟื่อเนี่ยว่าสัน
ดีครับ
เนี่ย
ตอนเล่นตัวให้ดู
ทอมมี่กรวีพรสวรรค์
ห้องนู้ไปว่า
เราเป็นหมอลำแต่ว่าเรามาขับรถ
เสื้อพื้นหมอนใบ เสื้อผ้าได้ตากไว้เท่านั้นไหมพี่น้อง
ฝากมาลัยให้แดนเซอร์4 คนแล้วจ้าโอ้ขอบคุณครับ
เรื่องเล่าอ่ะ เล่าประมาณ
เอาคือสิฝากเร็วเท
ไปไหนครับมาหาปอนวันนี้ไปมุกดาหาร ขอให้มันมานเด้อมาหาปอนซาธุให้ผู้ขามานเด้
คนพี่ปอนเยอะจัง
อ มานอันใดก็ให้มานเบิดสู่ยางสู่แนวหันละเด้อ เมื่อนี้ก็ได้
เดินทางปลอดภัยมากๆค่ะ
สวัสดีพี่หนุ่มโรงงานแคบหมูของเรานะครับ ข่อยพิมพ์บ่ถูกเจ้ายังอ่านให้มันถูกอยู่เอาบ่อ่านจังได ทรงผมหนาหักเนาะมันไม่ใช่ทรงแต่มันก็คือผมที่ไม่ได้หวี น้องน้ำตาลอายุเท่าไหร่
18ค่ะ
มหาปอนหน้าใสผิวดี perfect
เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดโปร่งโดยสวัสดีครับ
ขอบคุณดาวอีก10 ดวงนะครับป้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง FC ผู้ข้างๆจากย่างซุ่มหน่อยนิสัย แห้ง พี่ชาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แท้ๆเลย
จริงเหรอ
แมน พี่ไส้แท้ๆที่รอกว่าแล้วก็ขาวกว่า
อุ้ยหนูอยาก เจอ
รอกว่าขาวกว่า
หนูอยากเจอ
แต่มันลืมอย่างหนึ่งไว้ในท้องมันไม่เอาไปด้วย
อะไร อะไร
ก็คือความสูง
อ๋อ
เป็นผู้ใส่ที่รอแต่ว่าเตี้ยกว่าไอ้ มาที่นี่ไอ้ก็เลยสูงกว่านี้ บอกน้อหัวหมอน้อเจ้าครับผมเฮงๆปังๆครับผมหนาใสเพราะฟิลเตอร์หรือเปล่าแม่นถูกต้องที่สุด
อ๋อสวัสดีพี่น้ำนะคะสวัสดีพี่น้ำ
เจ้าคือมารู้จักความลับอันสุดยอดของข่อย เฮ็ดจังไดกะรอมาหาป้อน
วันที่ 6 เจอกันได้นะคะตลาดนัดอินจา
ผู้สาวไร อ้าวพี่หนุ่ม เจ้าอย่ามาใส่ร้ายจังซี่
แก่เพลงสมของพุ่มพวงได้เลยค่ะ
ผู้สาวไรจังได ข่อยหาบ่คันได้พ่อจักคนอยู่ไผสิไปหมานคือจังน้องแสต้มของเฮา
แล้วพูดเอออะไร
เดินทางปลอดภัยค่ะ FC เชียงใหม่หวัดดีเจ้าแตงกิ้วเด้อ
พี่น้ำจะดูไลฟ์สดได้เลยค่ะ
เข้าผับต้อง 20ขึ้นไป น้ำตายังไม่ถึงใช่ไหมใช่ครับขอดูเจนนี่หน่อยนี่เจนพี่เจนนี่อยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจนนี่เรากำลังเกลี่ยเพียงอยู่พี่น้อง
ก็ติดตามข่าวสารเนี่ย
ข้างหลังรับเจ้าเว่าค่อยๆเอาโอเคพี่น้อง
พี่น้ำหลับตลอดเวลา
เดี๋ยว เฮาสิค่อยๆเว้าค่อยๆจ้ากันเด้อ หมู่เจ้าอย่าปากดังเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน เฮาต้องเว้าค่อยๆดิ
สวัสดีค่ะ หนูหิวข้าวค่ะหนูเล่นกินขนม
ตัวจริงก็ใสพี่เจอตัวจริงแล้วเขาสีนอนโอเคนอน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 กะนอนเดี๋ยวค่อยสิเว้าค่อยๆซะนะ เดี๋ยวสิซึมเว้าเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ไปแสดงที่ไหน
เฮ็ดคือเนาะไอ้ปวด
ฮะ
เฮ็ดคือค่ะ
ว่าเฮ็ดคือจังได เขาบอกว่าให้เว้าค่อยๆทั้งหลังเขารับข่อยก็สิซึมเอาตัว
เดินทางปลอดภัยยังไงมากๆขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับผม
จัดเพลงหอได้เลยค่ะ
เอา
กลับมาขอนแก่นว่างจะพาไปกินหมูกระทะได
มักมาหาป้อน้ ภาวนารักเสียงเพราะ
พี่ปอเราสามารถเปลี่ยนเพลงได้ไหม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักดนตรีเขาดีไหมไอ้ก็คิดว่าไอ้สิเปลี่ยนเพลงอยู่
ใช่หนูอยากเปลี่ยนเพราะหนูไม่มั่นใจไง
พี่ก็ไม่มั่นใจ เดินทางปลอดภัยด้วยครับ
อยากซ้อมก่อน
อีกจังหน่อยจังซ่อมอีกจังหน่อยเสียบเอ็กคอยเสียบหูฟังเลย
เออ น่ารักมากจ้าไม่ถึงทำได้
คุมโปงแล้วหนึ่ง
แม่แป๊วจะไปหาหนูที่ชลบุรีได้เลยค่ะเจอกันนะคะแม่
ถ้าแม่นว่าย่ำกลางคืนข่อยแนมไปแล้วเห็นคุ้มจังสี่นี่ข่อยคือสีขวัญออกอยู่พี่น้อง ไลฟ์สดด้วยไหม
ผมภาพอะไรอยากดีเดี๋ยวนี้
จุดแข็งเป็นหมอผี จุดอ่อนกลัวผี เดินทางปลอดภัยครับเดินทางตลอดปลอดภัยพี่น้ำคุมโปงแล้ว
เบิ้งความไหลพูดที่จากมหาปวนจิตใจของเขาโอ้ยน่ารักจังเลย
ก็เล่าสีคุมโปงนี่ คอยสีเว้าให้ฟัง มันเป็นจังซี ก็คือว่า พี่น้ำนี่ที่แรกเล่านอนบ่หลับ แต่บัดที่นี่พอแต่เราฟังวิทยามหาป้อนเว้านี่เล่าหลับเลย คือเบิ่งข่อยนี่เว้าจนลิงหลับก็ได้ คนสิไปเหลือบ่พี่น้อง อยากเห็นหน้ามหาปอนเมื่อไหร่จะมาเขาใหญ่ จังว่า
ได้ทำขอบคุณครับ
เอาผู้สาวมาฝากไอ้ป้องเนี่ย น้องสแตม สนใจอยากสิเป็นพี่สะใภ้อ้ายบ่
ฮะ
หนูอยากจะเป็นพี่สะใภ้ของพี่ไหม
ตอนนี้หนูขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะเพราะว่า
เนี่ย
ช่วงนี้ ตอบคำถามโลกสวยหมด
คำถามแบบดารานะเอาตอนนี้ก็
ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน
อยากเต้นใส่พี่แม่ห่างพี่ป้อนด้วยจ้ะป๊าด สวัสดีน้องน้ำทิพย์กุสุมาด้วยนะคะ
อืม
เอ้ยว่าหวานเนี่ยมาเสียงงอน
บ่ได้เสียงอ่อนข่อยกระเบาเสียงจังสี่กับสุคน
ใส่กูมาเลยปวดหัวอีกเลยเนาะ
มหาปอนมี
ไม่เป็นหนูไปแล้วนะ
เอียงเกาะ พี่มดทีมเนี่ย
หนูเมื่อไหร่พ่อจะเห็นหนาขึ้นอ่ะ
ครับ คู่นี้ไปไหนด้วยกัน คุยเก่งครับ กล้องกับภูไปไหนกล้องว่าอยู่นี่เราสิไปรัดกันอยู่มุกดาหารนะครับส่วนคุณคู่กับไปรถอีกขั้นหนึ่งพอคุณคู่นี่มีไล่สวนรับเชิญแต่ว่าน้องน้ำทิพย์กุสุมากินข้าวหรือยัง
โอ้ย คอปเตอร์ลูก คอปเตอร์สร้างมานั่งอยู่นี่เนี่ยเนาะ
ข้าแมนคอปเตอร์อยู่มากะขาข่อยแล้ว สวัสดีค่ะคืนนี้ขอให้ปังๆทุกคนเด้อครับผม มาอำนาจเจอกันจ่ามาหาครับแหลนชายมาบ่อมาครับแหลนไส้เพิ่นพักผ่อนอยู่ด้านหลังครับ เพิ่นพักผ่อนอยู่มักพี่มาหาป้อนกับผู้สิ้นจ้างเว่ามวนว่าพี่
ใส่อย่างเดียวอีอาร์เ
จังมาเมื่อเลี้ยงนี่
แทงหลังอีแทงหลัง
พูดกับผู้สาวละเสียงอ่อนเสียงหวานเนาะโอ้ยกะบ่ล่ะข่อยกะเว้าเสียงอ่อนเสียงหวานกับทุกคนทุกท่านนั่นล่ะน้องน้ำตาลมาไม่จะมาหาน้องไม่ได้มาครับเนื่องจากว่าน้องน้ำตาลอายุไม่ถึง น้องน้ำทิพย์กุสุมาว่าน้องสิเสียใจอ้าวแล้วหนูจะเลือกใครล่ะ
โอ้ ถ้าหนูเป็นน้ำทิพย์นะ
มาหาปอนปิตาฮักจ้ะคู่แข่งคอปเตอร์แล้วหนึ่งเห็นว่า FC ว่า เบิ่งกันนะเบิ่ง <coughs> อีหยังเกาะ ออกจากสแตมฮะ ออกจากสแตมกับมาหาปอน ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับ อีหยังนี่ ท่าน โอ้ยมาหนาบอกว่าให้ไปไล่สดในเพจโตเกียวว่าสันเอ้าพี่น้อง เอาจังซี่ ง่ายทินฐานเด้อ ง่ายทินฐาน เดี๋ยวผมสิลงไล่จากนี่ผมสิไปไล่เพจโตเกียว โอเคพี่น้องเจอกันอีกเพจหนึ่งได้รับคำสั่งด้วยด่วนมาวังหัน ครับเจอกันเพจโตเกียวครับพี่น้อง